ยืนมองต้องสะดุด สุดจะเดา นางให้ไป ที่เขา คิดจะกูด ตะกวด วันนี้ง้างไก่จัง
แล้วไม่พูด
โลโลโลมึงไปทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่มันคนละที่
อ่านให้ถูกสิ
อ่านดิ ดูดิ
ให้ไปหาพานทอง ที่เขา300ยอด และให้นำพานทอง มาลองเลือด จากทรวงอกของนางเมียน้อย และนำ เลือดมาลดหน้าพระพี่นาง
อ่านไปไหนแล้ว มึงก็ไม่คิดจะทักกันเลยนะฮะ
ทำไมล่ะ
เขาเขียนตรงนี้
ก็รู้
แม่แล้วหัวหน้าเล่นงี้มึงจะนับถือได้ไหมเนี่ย
พูดอะไรนะพูดอะไรเนาะ ฮะไอ้จิ๊บหายหัวหน้าเนี่ย ว่าหัวหน้าเหรอมึงบ้าเปล่า เขาจะเล่นอะไรก็ได้คณะเขาฮะ
ไม่ใช่มันก็ดูไม่มาตรฐานมึงไปเขาเขียนก็เพิ่ง
เขาเล่นอะไรก็ดีไปหมดไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดรู้ไหมเนี่ยฮะ
มึงถีบมันเลย มึงถีบมันมึงถีบมัน
ว่าแล้วยังมามองหน้าเดี๋ยวถีบหน้า
เออไอ้เบลถีบเอาไอ้เบล เอากูยุเอา
พอเดี๋ยวเพื่อนกลัวมันเจ็บ
แม่
แล้วลิเกที่ไหนเล่นไม่ถอดแมสน่ะ
ไม่ใช่แมสหน้ามัน
หัวหน้านะ
เขาเรียกแต่งหน้าทูโทน
มึงเชียร์ทีมชาติอะไรแต่งหน้า
ใช่ก็มึงทาหน้ากูดำมึงจะลบออกไงล่ะ
มันแต่งหน้าเล่นจะแล้วอะหัวหน้า
ดังแต่แล้วหัวหน้าเล่นไม่ได้แล้วดังแล้ว ดังเออมึงดังเอออ้าวกูผิดกูผิด กูผิด
ไปหาพานทองที่เขา300ยอด และให้นำพานทองนะมาลองเลือดจากทรวงอกเมียน้อยและไปรดน้ำพระพี่นางรัญญา เขา300ยอด และพานทองอยู่ที่ไหนเนี่ย
พันทองอยู่ที่ไหนวะ
ชลบุรีอ่ะ
ไปทำไมชลบุรีไม่เกี่ยวกัน
ไม่ใช่เหรอ
เอาดีๆดิพานทองอ่ะ
คนละพานทองกันแล้ว
พานทองอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ดูไบหรอกมั้งเนาะ
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงว่าเป็นดูไบวะ
พานทองอยู่ไหนวะ
ทำไม
พันทอง
ดูไบ
ไม่ใช่มึงไปทำไมพันทองดูไบ
กูไม่รู้ไงกูถามดูพานทองอยู่ไหน
ไอ้ควายแล้วกูไปไงไอ้ยี่เบล มึงบ้าปะเนี่ย เอา
ทำไมอะ
ไม่รู้เรื่อง
ที่ดูไบไม่มีเหรอ
ไม่มีเขากลับมาประเทศไทยไอ้ควาย
อะไรอ่ะหมายถึงอะไร
พานทองแท้ไง มึงไปตกข่าวมึงไปดูข่าวเขาอยู่ดูไบเขากลับมาตั้งนานแล้วควายบ่อน้ำมันเขาหมดตั้งนานแล้วเขากลับมาขุดประเทศไทย
ใช่เขากลับมาขุดประเทศไทยขุดฝังโพงด้วย
ไปแยกย้ายกันไปหาพานทอง7 วันเพื่อพระพี่นางรัญญาไป
เจอกัน
และแล้ว ทุกคนก็แยกย้าย